ฟลิปงับทางอันเลย
ขอบคุณค่ะ
งับทางอันเลยงับทางอันเลย
ขอบคุณค่ะ ค่ะเออ
งับเป็นทางอันเลยฟลิป
แม่ ดีมากนั่งเรียบร้อยนะเออ
กินทั้งอันเลยนะฟลิป
เออ
กินทั้งอันเลยนะฟลิปอร่อยนะลูก
อือหือ เราจะไปเปิดให้ใครดูเนี่ย
ตายเถอะระหว่างทางที่ฉันกำลังจะไปพูลวิลล่ากับเพื่อนเนี่ยก็ดันเจอตำรวจซะได้
ไม่รู้สิ
แบบนี้นี่เรียกว่าซวยยิ่งกว่าซวยอีก
กินเลยฟลิป
แล้วฉันจะได้ไปไหมนะปาร์ตี้พูลวิลล่าเนี่ย
ไม่ต้องใกล้ลูก
นัดกับเพื่อนไว้อยู่ด้วย
ไกลๆ
โอ้โห ถ้าเกิดไม่ได้ไปนี่น่าจะเสียดายแย่เลย ตำรวจก็ตามทันอยู่แล้วเนี่ย
แล้วให้ ย่าไปทอดยัง
แบบนี้นี่ฉันต้องตั้งสติให้ดีๆนะ
ไปเลยยาย
ไม่
จัดไป
ภาวนาสวยๆไว้ก่อน
ปาเล็กให้ย่าไปทอดนะ
ไปเลย
แบบนี้เนี่ยตำรวจจะได้ไม่รู้ว่าเรามีพิรุธโอเค
ฟลิปบอกว่าไปได้เลย
ผ่านตำรวจเรียบร้อยเรารีบไป
ฮะ
ฟลิปบอกว่าไปได้เลย
ปาร์ตี้กันดีกว่าปาร์ตี้อยู่ข้างหน้าแต่
ไปไหนอ่ะ
ยายไป
ว่าฉันเข้าไม่ได้ทำไมล่ะ
ให้ยายไปทอดไข่ดาวอะ
อืม
และเสิร์ฟมาให้ฟาริสด้วยนะ
เสริมอะไรวะ
เสิร์ฟข้าวมาให้ตรงเนี้ยตรงกลางตรงเนี้ยให้ฟาริส
วางแล้วเออไม่ต้องใกล้เกินวะ
เอาโต๊ะมาด้วยเพื่อสำหรับกันน้ำเพื่อสำหรับกันข้าวหก
เฮ้ยใช่เปล่าเฮ้ย
นี่
200,000 sub แล้วครับเฮ้ยจริงดิเฮ้ยจริงดิ200,000สักที200,000สักที เฮ้ยใช่เปล่าเฮ้ยใช่เปล่า ขอบคุณน้องๆขอบคุณพี่ๆขอบคุณ
ดื่มเสร็จแล้วเหรอเลิก
คนที่ทำให้ผมมีวัน
ผมป้อนเป็นคนป้อนทุกคนแหละ
ใจด้วยนะครับเด็กๆฝากเด้งๆไว้ในอ้อมกอดทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ200,000 sub แล้วครับ
มารับเรือเร็วๆนะ
ไม่สอบไม่ นั่น นั่นนั่นนั่น ไม่ใช่สมัย ทำความสะอาดโต๊ะ ผลิตงับไปทางนั้นเลยนะ
อยากไปไม่หิมะตกเลยเนี่ย
ไม่เอาอะ
นะ
สมัยเนี่ย
เที่ยวอยุธยามาใช่ไหม รู้ที่โรงเรียนเห็นในเฟซแล้วบอกมาเร็วว่าแม่หนีเที่ยวอีกแล้วมาเร็ว มารับเรือเร็วๆนะ
ไม่ว่าหรือจะ ฟาเรส กินเลย กัดตรงกลางเลยนะฟาเรส กัดไปให้หมดเลยนะฟาเรส ทั้งอันเลย โลด คำคำคำ แล้วโปะมัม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 กู๊ดบอยกู๊ดบอยมัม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 เก่งมาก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  เคี้ยวหมดยัง เอาอีกไหมฟาเรส เอาอีกไหม พอละ น้อง Eating the water
จะรีวิวให้ดูว่าความลื่นความเงาของมันเป็นยังไงนะครับ
เดี๋ยวปล่อยแล้วนะ
เดี๋ยวค่อยกินต่อจากน้องน้องมันกินไม่หมดหรอกเป็นพี่ต้องจัดเสียสละเข้าใจไหม รีบกินเลย
เป็นพี่ต้องเสียสละให้น้องสิ